วันนี้เราจะพาไปราชบุรีไปที่
เขากระโจม
เราจะเอารถบ้านนี่ไปพิชิตเขากระโจม คันนี้เลย แต่ยังมีมอเตอร์ไซค์อีกหลายคัน
แต่มีเพื่อนไปรออีกร้อยกว่าคันครับที่โน่น
ใช่ โอเค โอเค เราถึงบ้านเพื่อนแล้ว ขนของ ว่าไงแต่แบงค์แต่อาม เมื่อกี้เห็นรถเอกออกไปอ่ะ อ๋อ ขนของ แต่ของก็เต็มรถแล้วอ่ะ เอาจริงๆอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่สวนผึ้ง
โหยอ้วนไอ้สัสข้างหลังจะชนเรา
น้ำมันจะหมด เฮ้ยแล้วปัดหน้าไปอ่ะเมื่อกี้
เออพ่วงจะตีรถเอาพ่วงจะตี
ยอม ไม่ต้องตกเขียวเลยเนี่ยรถ น้ำมันจะหมดด้วยแหละ
อ้าวอันนี้เติมไม่ได้เหรอ
เนี่ยถึงไอ้สัตว์
ข้าวเต็มนาปลาลาเต็มไห
เฮ้ย
จอม มาเร็วเขารออยู่ทหาร เขารอมึงเนี่ย จอม เอ็ม เอ็ม จอม ไอ้เหี้ยก็ไปกูรออยู่เด็ก ไม่ตื่น ไอ้จอมไม่ตื่น
ผมเรียกตั้งแต่ผมตื่นแล้ว ไม่ตื่น ไม่รู้จะมาทำไม
เดี๋ยวก่อน จอม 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 โอ้โหเก่งด้วยโอ้โหเก่ง
กัดฟันแล้วนะ
เก่ง โอ้ยชิบหายแล้วนะ โอ้โห มือนี่ขายขนมเลย เมื่อคืนอ่ะพวกเราอ่ะ
จริงๆห้าวคืนนี้ก็ได้นะจริงๆแล้วอะ
นะ
เดี๋ยวกลับมานี่ก็รักล่วงไม่มีใครได้แดกคืนนี้
มาเดี๋ยวดกตั้งแต่บนเขา เบียร์ป่ะเดี๋ยวดกมาตั้งแต่บนเขาเลย
ไหนพี่ลินอยู่ไหนเรียกพี่ลินมากินดิอยู่นี่ครับอยู่นี่ครับมากินเบียร์พี่
เมื่อคืนโดดน้ำเหรอ
ทำไมผมเปียกไม่รู้ เจ๊มาพี่เปียกวะท็อป น้องรัก เองอยู่กับพี่ยันเช้าเลย10 โมง นี่แผลพี่ยิ่งเยอะ คือจำไว้ว่าเนี่ยคือของพี่โบ๊ทแหละที่หลอกให้กูลงไปอ่ะ
โอเค ไม่ให้กูไม่ได้รอ โอเคนี่นะครับ เราแวะมาเติมน้ำมันกัน
เที่ยวไปตามตะวันบุกบันไปตามลม สนุกสุขสมหัวใจหงายความ ชีพที่ยาวนาน หรือสั้นแค่เพียงคำ เอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป เธอสอหา นภาคลุมครอบสายลมคงรอบไว้ สายใจ ไหลลู่สู่สวรรค์ เที่ยงก็กินทันบนมันไปใหญ่ ค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่น ตรู่ก็ลืมตาขึ้นมาดูตะวันว่าโลกสร้างสรรค์สวยงามให้เรา บอกให้รู้ ให้ดูความจริงทิ้งคืนเพื่อสู่เช้า ให้เรา ทิ้งเศร้าสู่สดใส
เหลือทางดำหมดเลย
ใช่ครับ
ไอ้ตอนนั้นเป็นทางฝุ่นหมดเลยเนี่ยลงขึ้นไปนิดเดียวนิดเดียว นี่เป็นทางดำนะที่เหลือเป็นทางฝุ่น
ไอ้ตั้มขับรถไปดูดิ แล้วมึงกลับมากูจะเชื่อคำมึงว่าเอ็มกลับเถอะอะไรเงี้ย
ไอ้เนี่ย จุดกลับใจหรือว่าจุดกลับไป
หรือว่าเอ็มลุย เดี๋ยวให้ส่งคนไปสืบละ
ไม่มึงก็ขึ้นรถกระบะนี่ก็จบแล้ว
ไม่มันเลย ไม่ออฟโรดเลย ไปดูเหรอ
ไอ้เหี้ยน้องมันกวนตีนเหรอ
ไม่บอลเปิดสปอตไลท์อะตอน
ตอนกลางวันไม่ตอนกลางวัน ลิ้นมัน
โอเคครับตอนนี้เราอยู่ปากทางเขากระโจม
ไปเลยไปเลยไม่รอแล้วนะ
เต็มขึ้นละ ลุยกัน
เฮ้ยดีไหวเปล่า ดีไหวเปล่า นี่ก็ได้แต่ทางนี้ก็มีเนินกันอ่ะ ลงเลยลงเลย แปลกไงเขาไปทางนู้นกันนะ ลายเดียวของวิบากมั้ง อันนี้ง่ายกว่านะ
เหมือนพามาเชือดเลย เหนื่อย เรียบร้อยครับไฟเลี้ยวหลุด ล้มไปรอบหนึ่ง เหนื่อยวะ
นี่เองเขากระโจม
แม่
ว่าทำไมชวนใครไม่ค่อยมีใครมาเลย
เออ เหี้ย
เอาไง
จริง
ไปหาพี่ถาดีกว่า
อยากที่ไหนวะ
เฮ้ยโทรหาพี่ถาคิดถึงพี่ถาว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ย
อยากมันเด็กเอ็นด้วยวะ
กูที่ดูพี่ถาแม่งเราไปถึงพี่ถาแม่งอยู่กับเด็กเอ็นแบบ
<laughs>
กูอย่างเซ็งเลย
ไปอ้วนไปเอาลงไปถึง เอาลงไปถึง มึงเอาลงไปถึงอย่าให้เขามองเราโบ เชื่อกู
เดี๋ยวมึงคอยดูเด็กแม่งย้อนกลับมากันบึ้มเลย ตัวเปิดตัวเปิด แข่งแน่